สวัสดีพี่น้องวัดสุขุสุคนเด้อจ้าวันนี้สิ เดินทางเลยนะพี่น้องต้องออกมาเมื่อกี้ไปถ่าย ตอนนี้เขามาฮอดท่าแขกแค่คำหมวนเลยเด้อพี่น้องเด้อ สิต่อรถมหาไซเด้อพี่น้อง เขาคิวรถเด้อจ้าอันนี้ก็คน ในรถ คนโดยสารประมาณนี้เลยพี่น้อง ระวังอะไร คิวรถ ตอนนี้กำลังเข้าคิวหลักสามเด้อพี่น้องเด้อ
กำลังแหวกเขาดิคุณแม่
ไปต่อติดตามต่อรถมหาไซพี่น้อง นี่มาฮอดท่าแขกแล้วพี่น้องเข้าคิวรถหลักสามเลยลูกน้อง เมื่อกี้มาฮอด หลักสามแล้วคิวรถเลย คิวรถคันนี้เมื่อเดินทางต่อเลยพี่น้อง
มันเข้าเนี่ยมาจากไหน
รถคันนี้ครับมหาชัย
ได้เจ้าเอาเนี่ยแต่เจ้าหามันบ่เน่า
ตอนนี้กำลังสิออกจากคิวหลักสามพี่น้อง กำลังเคลื่อนออกกลับมหาชัยแล้วจ้า กลับแล้ว ตอนนี้เขามาคิวรถหลักสองเด้อคิวรถเพชรมาเน่พี่น้อง มาถ่าคนโดยสารอยู่คิวรถอ่าเพชรมาเน่อีกหลักสองพี่น้อง ออกจากหลักสามก็มาหลักสอง มาถ่าคนโดยสารนะจ้า คิวรถ เพิ่นว่าประมาณสิบสองโมงออกนะ ตอนนี้ก็สิบเอ็ดโมงครึ่ง เมื่อกี้ก็มาซื้อน้ำกินค่ะซื้อข้าวจี่เมื่อตอนไข่มุกพี่น้อง ข้าวจี่ ซื้อกับข้าว ข้าวจี่เอามาตอนไข่มุกของกินเด้อพี่น้องสัมภาระจี่ ถ้ารถออกพี่น้องยังอีกสามสิบนาที จะกะเคลื่อนเมื่อมหาไซเลยพี่น้อง เมื่อกี้ก็สิอัปเดตคิวรถหลักสองให้เบิ่งคร่าวๆจักน้อย ก่อนกลับ ถึงมหาชัย ถ่ายระยะระยะ ตลาดคิวรถหลักสอง รถกำลังเคลื่อนออกพี่น้อง ออกไปแล้ว เดี๋ยวนี้ก็สิบเอ็ดโมงครึ่ง สิบสองโมงเมื่อ รถ คันนี้มหาชัยท่าแขกเด้อพี่น้องป้ายรถสีฟ้า สีน้ำเงินพี่น้อง มันกลับ อีกสามสิบนาทีก็กลับพี่น้องรออีกนิด ใจเย็นๆก็กลับคนก็มารอรถก็เต็มอยู่ในคิวนี่พี่น้อง ที่พัก อยู่เมืองลาว ห้านแม่ค้าขายเครื่อง คนกลับมหาชัยอัปเดต บนที่จอดรถน้อยหนึ่ง ออกจากคิวรถหลักสามก็มาต่อคิวรถหลักสองพี่น้อง แล้วก็ติดตามเมื่อ
สบายดีป้าลุง
สบายดีพี่น้องมาหอเทือนแล้วเด้อแม่จิกก็ได้
สบายดีป้าลุง
หอทอแบงพี่น้องแม่จิกก็ซื้อซื้อข้าวจี่ปาเต้เนี่ยพี่น้องซื้ออยู่ซิโนพุ่นนะ ซื้อมาผากหลาน กินพากันกินลูก ซื้อข้าวจี่หาก้อน หวานแน่พี่น้องเอ้ยข้าวจี่หวานก็ซื้อ สองถุงเลย ซื้อข้าวจี่มาต้อนหลาน นี่ซื้อของกิน อันนี้หั่นต้มพะโล้หมู มาซื้อมากินข้าวมันบ่ได้กินข้าวแต่เช้า พอดีมาฮอดพี่กะบ่ายบ่ายโมงหนึ่งสิเข้าสองโมงอย่างได้นี่ อันนั้นก็ซื้ออันนั้น
ได้ไปเตือนที่เขา
ข้าวขาหมูพี่น้องเอ้ยนี่ดิ พี่ก็ซื้อข้าวขาหมูมากินอยากข้าวแน่ ย่านหิว
กินบักลอยอยู่
อ่า กินนะแม่ลูกแคะกินนะกินแล้ว
อาขนม
ยังอีกโลนึงบ่อยเด้อ
ยังค่าขนม อันนี้อันนี้เจล เจลข้าวขาหมูข่อยได้เนาะ เจลข้าวขาหมู เมื่อกี้ก็ซื้อไข่พี่น้องเอ้ยเด้ซื้อไข่แบะหนึ่ง
เปลี่ยนแปลงอีกเนาะ
แล้วก็ซื้อปลาทูน้ำพี่น้องเอ้ยปลาทูเริ่มอยู่รถโดยสารครับผม สิไปเอานะสิไปเอา เป็นน้ำเอาบ่ว่า ลืมกะบ่ตกใจดอกเพราะว่ารถในคนในบ้านนี่ฮู้จักกันอยู่พี่น้อง ฮู้จักกับเพิ่นอยู่ไปเฮาไปเอาน้ำเพิ่นอยู่เฮือนก็ได้ เดี๋ยวสินำไป
คือเดียวนะเฮาก็ปานได้เลยเนี่ย
กิน อาก็กินลูก
นี่ก็โทรบอกอีพ่อล่ะ
ข้าวขาหมู อันนี้
มีแต่สิบอกคู่
ข้าวจี่ปาเต้ซื้อหาก้อนมื้อเช้านี่ป้าทงมันแตกหนีบเนาะ แจวแตกเลยแจวซอส แจวซอสทงได้ว่าแตกเลย ของไอ้แบ่งบ่
ไปเตย ไปเจอ
ไปโรงเรียนติ เห็นอยู่ไซส์แอลนี่ซื้อใหม่บ่ ฮะ
ของเก่า
ตัวเก่า อ่ะนี่ใช่ว่ามันเหี่ย
เหี่ยวค่ะ
เนี่ยแหละมันบอกบอกเรียกเรียกมาออกมาให้
หมูเพิ่นเห็น
เอามาส่งคืนบ่
หมูเพิ่นเห็นแล้วเอามาให้ หมูเอาเอาไปเมียนให้
เออ แอลทาแวงเหี่ยไปโรงเรียนพี่น้องเลย
ไอ้แต่หมูเห็น
ฮ้อน มันนี่คือบุไปโรงเรียนสรุป
เจ็บหัว
เจ็บหัว
เป็นไข้
กินหรือบ่ยาค่ะ ฮะ
กินแล้วกินกินเช้ากับแรงเพลนเลยกิน
อ่ะคือคือคือบ่กินสัตว์เพน
ก็ถ้าว่ากินเพลนติดหัว แต่ว่ากินไปกับแรง
กินข้าวมันก็มางะ ว้าวปุ๊บข่าวบ่อยู่เป็นนั่นนี่นะพี่น้องแล้วนี่แล้วจังป้าไปป้าพุ่นจะได้พี่ป้าพี่จะได้พุ่น ไปพุ่น ป้าทั้งพี่ทั้งป้าพี่ปะถิ่มร้านทั้งพุ่น แล้วสิแหละนี่แหละผู้อยู่อยู่น้ำปะเท้าแบบสิแล้วอยู่น้ำปะเท้ากัน วันนี้ผู้สร้างให้เลิกผมนี่ นี่ผู้มัดให้อาบน้ำสระหัวดุกเด้อแต่สระหัวกระทงนี่เด้อ อาบน้ำสระหัวเก้าออกขูดออก ยงยงยงพี่น้องเอ้ย ฝากโรงเรียนไวๆเนี่ย ฝากโรงเรียนเอาไปลงไปอยู่น้ำอยู่สวรรค์คนละไปจีเสียเอาไปนั่นแหละพี่น้องเอ้ย ไม่ได้ปะนั่นใครหมดค่าเขาโรงเรียน นั่นนี่เลยไม่ข่าวไปอยู่เป็นนั่นนี่แต่พี่น้อง
ไม่เคยมีให้เลย
อืม นี่บตกแล้วผมยาวผมลาย
เอาน้ำมากน้ำเลย
สาง แท้ๆไปซะครับผม น้ำมันบริถือไปบ่อยู่ห้องให้แม่ไปเบิ่งน้ำมันให้แม่เฒ่านะไว้หรือว่าอยู่ห้องไว้
ดูหรอทั้งหมด
ฮะ
สาม
บ่มีบ่อยู่ห้อง มีบ่ตกเลยพี่น้องเอ้ยผม ผมบ่ผมยาวผมหลาย ยาก แล้วนี่คุณแล้ว พักโรงเรียนคุณแล้วจะได้ไป พักโรงเรียนแล้วมันไปแล้วบอก เซ็งแล้วบอกเซ็งพักเรียนท้องแล้วบอก
ใช่ไหม
แล้วบ่ายก็ เป็นฮอตเดือนสี่ เดือนห้า เดือนเก้าเดือนแข็ง
อืม นี่ห้องบ่ตกผม ป้าแตวมาป้าตุ้ยมาบ่
เจ้า
ป้าแตวมาบ่
ไม่ถึง
มันยังอยู่เลย
เรามาหาเราเลย ป้าแต๋วให้อยู่
สร้างผมมันเพิ่นพี่น้องมึงก็อยู่แท้ๆมีผู้วีให้แม่จีดบ่อยู่ แต่เก่าแม่จีดอยู่หรือวีให้กูมือไปโรงเรียนมัดให้กูมือพี่น้องเอ้ย สิไปโรงเรียนแล้วแม่เฒ่าวีผมวีสร้างมัดให้ทุกวันทุกวัน เมื่ออยู่พูนกับป้าเลยเด่น
ก็เอา เนี่ยกินข้าวให้ตัวแล้วบอกค่ะ
แบ่งเจ้าคือบ่ไปโรงเรียนสะลุ เอื้อยบ่ไปกับบ่ไปบ่เจ้ากะ
น้องตื่น ตื่นสวย
อ้าตื่นสวยนอนอยู่ไสตื่นสวย
เดิน
อยู่กันนี่ก็ยังให้ตื่นสวย
โดย มีผมก่อน
สางผมก่อนนี่ผมมัน ไปโรงเรียนก็สิแม่ฮุบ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 หรือไปเนาะ ฮุบฮุบฮุบหรือไปบ่ได้สาง
นี่ฮะ หรือพ่อมันนอนแล้วก็พี่
อืม วีโบตกเห็ดเป็นห้างนกเมี่ยนบัดนี่
ผมมามาป้าบอกม่วง
แห้งมาเท่าสางหัน
เอาของ มะม่วง มะม่วงมะม่วงสุกอะ มะม่วงสุกอะ เขาเอามาให้
ที่แม่คือทำอะไร
ทางผมทางหล่น
เขาบอกมาไข่
ตาย
มันเป็นมะม่วง
เพื่อสิตกพี่น้องเอ้ย อืม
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 อืม อืม
อืมจักไม่หยังมันเป็นห้างอยู่นี่
เผ็ด
เราใส่แจวมันก็เผ็ดนะลูก อิ่มบ่อิ่มบ่ไอ้แบงบ่อิ่มกินอีกในแม่ลูก กินอีกนะแม่ ไปจี้ค่ะ
อืม
อิ่มบ่ เผื่อสิตกพี่น้องนะตกแล้วเนี่ยวีค่ะวันนี้ให้เพิ่นไปสระบัดนี้ สระหรือวีหมัดสระหัวไปอาบน้ำสระหัวพี่น้องเอ้ยคลิปนี้มาหอนหนึ่งกะลาไปก่อนเด้อพี่น้องฝากติดตามคลิปหน้าด้วยจ้าสบายดีบ๊ายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบาย